เขาชอบความเรียบร้อยไม่ว่าจะเรื่องของเอกสารระบบแบบแผนทุกอย่างจะอยู่ในกฎระเบียบไม่นอกลู่นอกทางจนมากเกินไป
สวัสดีค่ะวันนี้ก็ต้มข้าวต้มตอนเช้านะคะ ต้มเสร็จแล้วเจียวกระเทียมใส่นะคะแล้วก็จะผัด
ถ้าเราเข้าใจและปรับตัว
ผัดกุ้งกระเทียมใส่หมูด้วย
ตามความคิดของเจ้านายประเภทนี้
ทั้งหมูทั้งกุ้งนะคะวันนี้เช้านี้มาทานด้วยกันนะคะเอฟ
บอกเลยว่าเราจะเป็นคนที่ทำงานได้รอบคอบ
ซี ทุกท่านที่น่ารักทุกท่านนะคะ
และรู้จักคิดก่อนทำอยู่เสมอ แต่ถ้าไปเจอเจ้านายประเภทสนุกสนานร่าเริง เจ้านายประเภทนี้นะคะ เขาจะชอบคนที่ร่าเริงไม่ซีเรียสในการทำงานอ่ามีความคิดนอกกรอบอยู่เสมอ ไม่ถือตัวพูดจาดีมีวาทศิลป์ในการสื่อสาร
เดี๋ยวก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ
และหัวหน้าเจ้านายคนนี้มักจะชอบช่วยเหลือคนอื่น
เริ่มหอมเริ่มเหลืองแล้ว
เขาชอบให้ทำงานแล้วสนุกไม่เครียดนะคะ เพราะบางทีเครียดอาจจะคิดงานไม่ออก แต่ก็อาจจะต้องรู้จักสังสรรค์นอกเวลางานกับหัวหน้าเจ้านายคนนี้บ้างค่ะ
อ่าก็เหลืองแล้วนะคะ
เพราะถ้าเราเป็นลูกน้อง
จะผ่อนไฟลงแล้วก็
ก็ต้องรู้จักที่จะสังเกตนะคะก็จะเจริญก้าวหน้า
จะเอาไป ค่ะข้าวต้ม ข้าวต้มหมูนะคะ
และต้องรู้จักตื่นตัวในการทำงานอยู่เสมอ
ก็ใส่ผักกาดขาว
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเจ้านายคนนี้คือ
ใส่
การสื่อสารกับคนหมู่มาก
ผักชี หั่นใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ด้วยถ้อยคำที่เป็นกันเอง มีวาทศิลป์ในการโน้มน้าวจิตใจคนอื่น
มาทานด้วยกันนะคะ
ให้มาช่วยกันทำงาน
เดี๋ยวจะผัดกุ้งกระเทียมจ้าก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ ผัดหมูกระหมูกระเทียมกุ้ง กุ้งใส่ด้วยทั้งหมูทั้งกุ้งนะคะ กุ้งกระเทียมค่ะผัดผัดเสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะอาหารเช้าวันนี้นะคะ ข้าวร้อนๆหุงร้อนๆราดอร่อยค่ะอ่าท่านผู้ชมมาทานด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านที่อยู่แดนไกล อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะอ่าอร่อยค่ะค่ะ แล้วก็มีลาบหมูด้วยนะคะ เช้านี้สามอย่าง <coughs> ค่ะ ลาบหมู ทานด้วยกันนะคะอันนี้ก็เป็นเศษหมูนะคะ จะมาทำแดดเดียวนะคะ มีหลายอย่างผสมค่ะ ก็จะมาหั่นหมักกระเทียมนะคะค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มหั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนหมักนะคะจ้าก็โขลกกระเทียมกับตะไคร้ใส่กันนะคะ แล้วค่อยมาปรุงหมูแดดเดียวนะคะค่ะ ทำให้ละเอียด จะได้หอมหมูแดดเดียว ไปโดนแดดจะได้หอม ค่ะก็น้ำตาล น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ น้ำตาล เกลือนี่ก็ใส่พอประมาณ เพราะว่าเราใส่ รสดีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ใส่อีกหน่อยก็ได้ เดี๋ยวจะเค็ม จืดไว้อะดี เกลือสอง เท่ากับช้อนครึ่งเกลือ นะคะ เกลือช้อนครึ่ง ก็จะเอา เทียมกับตะไคร้ที่ ตำไว้แล้วนะคะ เอามาคลุก แล้วก็ อะไรนะ ซอส ซอสปรุงอาหารเข้มข้น ภูเขาทองนะคะเอาแม็กกี้ไม่ใช่ภูเขาทองนะคะ ใส่ให้เนื้อหมูเวลาทอดจะได้ สีสวย แล้วก็ใส่รสดี รสดี ในเนื้อหมูมันจะได้นัว นะคะนี่คือรสดีนะคะ โอ้ย เนี่ยก็ใส่ชูรสลงไปนะคะ ชูรสนิดหน่อย ชูรสก็พอประมาณนะคะ พูดเสียงเบาก็ขออภัยนะคะ อย่าลืมมาทานด้วยกันนะคะ อยู่พระรามสามค่ะ เข้ามานะคะ มีอะไรแนะนำได้นะคะ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ ดันให้ ได้ถ่ายทอดสดด้วยเถิด ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะถ่ายลงคลิปให้ดูนะคะ ยังพูดอะไรไม่เก่งยังไม่ชินนะคะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ มีอะไรก็ติเตือนมาได้นะคะ เป็นพี่น้องกันค่ะ ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ให้บุญส่งคนยโส มีผู้ติดตามเยอะๆด้วยเถิด ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะคะ เดี๋ยววันนี้แดดจะมีไหมตากแดด แดดเดียวนะคะ ค่ะหอมแล้วค่ะ หมูแดดเดียวค่ะ หอมแล้ว ก็จะเริ่มเอาไปตาก เริ่มเอาไปตากนะคะ เดี๋ยว ตอนใส่ที่ตากก็จะถ่ายให้ดูก็รอเดี๋ยวนะคะ จ้า หมูก็จะไปตากแล้วนะคะ ค่ะ จ้า มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ใบมะกรูดให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ